วันนี้มาเติมน้ำมันที่แคนาดาเนาะก็เป็นความรู้ใหม่ของแอดและแอดก็เลยอยากที่จะแชร์ทุกท่านว่าการเติมน้ำมันที่แคนาดาเนี่ยเขาทำแบบไหนเหมือนบ้านเราที่เมืองไทยหรือเปล่า ตอนนี้ก็เลยกำลังที่จะมองหาปั๊มน้ำมันนะคะ เรากำลังที่จะเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนที่อยู่นอกเมืองออกไปเนาะก็ออกจากถนนใหญ่ก็จะมีถนนข้างๆนะคะ ก็เพื่อที่จะเข้าหาปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันแถบเนี้ยมีเยอะทีเดียวเลยนะคะ และก็ราคาเนี่ยไม่แพงนะคะปั๊มน้ำมันแถวเนี้ยเพราะว่าแถวเนี้ยเป็นแหล่งผลิตน้ำมัน เพราะว่าจะได้กลิ่นน้ำมันเข้ามาในรถเลย ก็นี่จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะที่ ญาติของแฟนอยู่เนาะก็ จะเห็นว่าจะมีอาคารบ้านเรือนที่ไม่ใช่ตึกสูงนะคะ และเราก็กำลังที่จะเลี้ยวเข้าไปอีก ถนนเล็กๆแล้วนะคะ ก็แต่ก่อนไม่ได้ทำวิดีโอก็เลยไม่ได้สนใจรายละเอียดมากนะคะตอนนี้สนใจทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่เหมือนบ้านเราเนาะบางอย่างเหมือนนะคะ แต่บางอย่างไม่เหมือนก็อยากที่จะ คนอาจจะรู้แล้ว หรือคนที่ไม่รู้ก็จะได้ รู้นะว่าแคนาดาเนี่ยเขาเติมน้ำมันต้องทำยังไงบ้าง ต้องมีอะไรต้องเตรียมอะไรนะคะ ก็ถ้าใครเพิ่งเจอช่องของแอดเนาะก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กับสาวไทยที่เดินทางมาเยี่ยมญาติที่แคนาดาทุกอย่างดูตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะ ทุกท่านก็พาทุกท่านมารู้พร้อมกันเนาะอันนี้เราเจอปั๊มน้ำมันที่เราต้องการแล้วนะคะ เพราะว่าจากการเติมน้ำมันเสร็จเราก็จะไปทานกาแฟของแคนาดาคือทิมฮอตตันเนาะซึ่งจะเป็นวิดีโอถัดไปค่ะ การเติมน้ำมันนะคะเขาจะมีป้ายบอกก็คือ self serve นะคะ self serve หมายถึงว่าก็คือบริการด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นบัตรเครดิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเอง และก็มีป้ายคำว่า we serve นะคะ เราเลือกที่ we serve นะคะ ก็ดูนะคะว่า we serve จะทำอย่างไรนะ ถ้าใครรู้ว่า self serve ทำยังไงก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ได้ ทำไมเราถึงเลือก we serve คะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าที่ถังฝาเปิดน้ำมันอะอยู่ฝั่งไหน เพราะเนี่ยเราจอดรถหาเราหาไม่เจอ เพราะว่าอันนี้เป็นรถเช่านะคะ เราเช่ารถเนาะเราก็เลยยังใหม่กับรถเรายังไม่รู้ก็เลยอยากที่จะใช้บริการ We Serve ค่ะ เราขับเข้ามา We Serve แล้วนะคะเขาบอกว่า pay at the pump นะคะ ก็แฟนก็ลงไปถามพนักงานเนาะว่าที่เปิดฝาเติมน้ำมันตรงไหน จากนั้นก็ We Serve เนี่ยจะต้องไปจ่ายเงินที่ในข้างในนะคะ เป็นอาคารแคชเชียร์ แล้วแคชเชียร์จะเป็นคนเปิดหัวจ่ายน้ำมันตามที่เราจ่ายเงินค่ะ
ก็คือการเติมน้ำมันมีอยู่2อันนะคะเราต้องดูป้ายด้วยถ้าเป็น We Serve ก็คือหมายถึงว่าจะมีพนักงานช่วยเหลือเรา แต่ถ้าเป็น Self Serve ก็คือต้องเติมน้ำมันเอง และจะเห็นป้ายนะว่าเขาจะบอกว่าต้องไป to pay at the pump insert payment card or to prepay see cashier ก็คือจะต้องไปจ่ายเงินก่อนเนาะ แฟนก็เข้าไปในข้างในนะคะ ตรงที่เป็นเดี๋ยวให้ดูเนาะ คือเข้าไปในข้างในนี้นะคะ เนี่ยต้องไปจ่ายเงินก่อน เดี๋ยวมาดูว่าแฟนจะได้การ์ดมาใช่ไหม แล้วก็ค่อยมาเติมเงิน ตอนนี้ก็พนักงานก็เติมให้เราแล้วอ่ะ แฟนจ่ายเงินข้างในมั้ง So you go to pay money inside, right?
Yeah, you still got to pay before they <laughs> fill you up. Because what happens, so many people, they run away.
อ๋อ
They don't pay.
So how he know that you pay, darling?
Well, because the girl inside, as soon as I paid, she turned the pump on, plugged in $40 into the pump.
อ๋อ อ๋อ ก็คือพอจ่ายที่ข้างในนะคะ แล้วก็เขาก็จะเปิดหัวจ่ายปั๊มน้ำมันที่นี่ วันนี้ความรู้ใหม่นะ การเติมน้ำมันที่แคนาดา ใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย และอยากให้แอดรีวิวอะไรที่มันเป็นแบบ unique unique ของเมืองแคนาดาก็ฝากคอมเมนต์ได้ สถานีต่อไปก็คือ กินกาแฟค่ะ
และวิดีโอถัดไปก็คือการซื้อกาแฟแบบขับรถเข้าไปซื้อเลยนะคะ ก็คือกาแฟ Tim Hortons ถ้าใครคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วยเนาะแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะว่าอยากให้เรารีวิวอะไรที่เป็นแคนาดาก็สามารถบอกได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ